รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โฮปประกายแสงแห่งความหวัง สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวความรักของแม่ ผู้ที่หัวใจไม่เคยยอมแพ้ในโชคชะตา ในการสู้ทนฟันฝ่า เพื่อให้วันข้างหน้าของลูกสองคน ต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม คนโตอายุสามขวบ ส่วนคนเล็กมีอายุเพียงหนึ่งขวบ ป่วยเป็นโรคสมองพิการและร่างกายไม่มีรูทวาร ทั้งสองคนนับเป็นกำลังใจในวันที่มืดมน ให้มีพลังก้าวเดินต่อไป มาร่วมกันส่องประกายความหวัง และสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ครับผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม
กลับมาพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิมครับวันนี้
ครับผมวันนี้มีเคสหนึ่งนะครับคือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองคน คนสุดท้องของเขาเนี่ยน้องดีน่าป่วยเป็นดาวน์ซินโดรมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่มีก้นไม่มีรูทวาร
คุณผู้ชมครับเรามาร่วมกันส่องประกายความหวัง
และสร้างกำลังใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่แม่นุชนะ
ค่ะ
ครับผมนี่คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปด
ค่ะ
โอ้ทำไมมีลูกแบบว่า
สี่สิบแปด
อายุเยอะแล้วครับ
คือเมื่อก่อนก็คงจะทำแต่งาน คิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม ยังไม่อยากจะมีลูก ยังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เออเนาะ คนเราถ้าไม่มีลูกไม่มีเต้าเลยเนี่ย จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนแรกคือสามขวบกว่า
สามขวบสอง สองเดือนค่ะ
อันนี้หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบสามเดือนค่ะ
สามเดือนโอ้แล้วคนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ดาวน์ซินโดรม
อืม
หัวใจมีรู
อืม
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ไม่ดื่มนม ดื่มนมไม่เป็น
เห็นบอกตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีรูทวาร
เกิดมาวินาทีแรกที่คลอดเสร็จหมอก็แจ้งเลยค่ะว่าน้องไม่มีรูทวาร
ตอนนั้นเป็นไงครับได้ยินว่าหมอบอกว่าไม่มีรูทวารรู้สึก
รู้สึกว่าเหมือนตึกถล่ม
อืม
หน้าชา
อืม
ตัวชาหูชาไปหมดคือเราเกิดมาเราก็เห็นอะไรมาเยอะเราก็ไม่เคย ไม่เคยคาดคิดว่าคนไม่มีรูทวาร
ลูกคนแรกไม่มีปัญหาอะไรเลยครบสามสิบสองสมบูรณ์หมด
คนแรก ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่าง
แต่มาเป็นคนนี้คนสุดท้อง
แต่มาเป็นคนนี้ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะทำไงต่อไป
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ตอนนั้นไม่มีไม่มีพ่อเด็ก
อ่า
ตั้งแต่ สามสี่เดือนไม่มีพ่อเด็ก
อ๋อเลิกเลิกกับพ่อเด็ก
ค่ะเลิกกับพ่อเด็ก
โทษนะคุณแม่แล้วคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
รับทำเหรียญโปรยทาน
เหรียญโปรยทานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋องานบุญงานบวชงานศพงานอะไรต่างๆคือต้องใช้เหรียญอยู่แล้วใช่ไหมครับ
งานบุญงานบวชงานศพงานกิจการงานต้องใช้เหรียญอยู่แล้วแต่ภาวะ สามสี่ เดือนย้อนหลังมันเป็นโควิด
โควิด
โอ้โห
ไม่มี
กิจการก็
งานบุญงานบวช
งาน
ไม่มีงาน
ไม่มีเลย
มันไม่มีทุกงานเลยในเมืองบ้านเรา
ทำให้เราลำบากใช่ไหม
ก็ก็บ้างลำบากที่สุด
แล้วเห็นบอกคุณแม่มีอีกอาชีพหนึ่งคือทำอะไร
ถักเสื้อค่ะ
ถักเสื้อ
ถักเสื้อถักตุ๊กตาถักหมวกไอ้สบายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไหนดูของถัก ห้องนี้คุณแม่เช่าหรือว่าเป็นของเรา
เช่าค่ะเช่ามา
เดือน เดือนเท่าไหร่อะ
เดือนหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยต่อเดือน
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายแต่ละวันเนี่ยคุณแม่
ค่ากับข้าวก็วันหนึ่งเกือบสองร้อยบ้างร้อยกว่าบาทมั่ง
สามคนเนี่ยนะ
ถ้ารวมกันเพราะว่านี่รวมนมได้ด้วยไงคะ
อ๋อนมด้วย
รวมนมน้องด้วยหม่อมมิ้วน้องด้วยอะไรด้วย วันวันหนึ่งก็วุ่นวายกับการสอนเขาพัฒนาการเขาหาข้าวหาอาหารให้เขากินบางทีนมใกล้จะหมดแล้วต้องอีกสองวันเราถึงจะซื้อได้เงี้ยเราก็ต้องค่อยๆป้อนไปเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้น้องปกติหรือยังที่จากที่ไม่มีรูทวารแล้วตอนนี้ไปผ่าตัดมาเรียบร้อยหรือยัง
ไปผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะแต่กว่าจะมาตรงนี้เขาผ่าตัดมาแล้วสี่ครั้ง
สี่ครั้งจากเรื่องเกี่ยวกับรูทวารอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับรูทวารอย่างเดียวเท่านั้น
ท้อไหมคุณแม่ ท้อไหมชีวิตเคยแบบ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะท้อและไม่สิทธิ์ที่จะ ท้อกับอะไรทั้งสิ้นถ้าเราไม่เข้มแข็งเราไม่ต่อสู้เราท้อให้คนอื่นเห็นเรามัวแต่โทษตัวเองโกรธชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยเรา ไม่ไม่มีประโยชน์อะไร สิ่งที่แม่ต้องการก็คือไม่เป็นภาระของของใครของสังคม ต้องการฝึกให้เขาที่จะอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกคือพลังที่ทำให้เราจะต้อง ดิ้นรนจะต้องต่อสู้จะต้องหยุดนิ่งไม่ได้ เขาเหมือนต้นไม้อ่อนๆที่เราจะต้องฝึกการดัดเราก็หวังให้เขาเข้มแข็งมีพลังเติบโตขึ้นมานั่นแหละมันจะทำให้เราได้ได้ก้าวไปข้างหน้าได้
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณนงนุช จันทเวศและเด็กหญิงทิพย์นิชานันท์จันทเวศบุคคลต้นเรื่องสัปดาห์นี้ที่ได้จุดประกายพลังสะท้อนเรื่องราวและถ่ายทอดมุมมองที่เป็นประโยชน์ของตัวเองให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้มีพลังในการลุกขึ้นสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไป
เอาละครับวันนี้คุณแม่รับรองว่าคุณแม่หายเหนื่อยแน่นอนนะครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะมอบเงินให้กับคุณแม่นะครับ กับน้องๆด้วย หนึ่งหมื่น บาทครับผม
พร้อมด้วยถุงยางชีพด้วยนะครับ
นี่ถุงยางชีพด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะที่ช่วยเหลือครอบครัวเราขอบคุณมากค่ะ
และทั้งหมดคือเรื่องราวแห่งการจุดประกายความหวังสร้างกำลังใจเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีวันที่มีรอยยิ้มและวันแห่งความสุขให้กับพวกเขาและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังสัปดาห์นี้ครับ ลูกคือพลังของทุกสิ่งทำให้ต้องดิ้นรนและหยุดนิ่งไม่ได้เปรียบดั่งต้นไม้ที่กำลังเติบโตขึ้นมากลายเป็นกำลังใจเติมให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ นงนุชจันทเวศมารดาบุคคลต้นเรื่องที่ได้รับการช่วยเหลือ ร่วมจุดประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล